สวัสดีครับผมคุณออยนะครับเป็นที่ปรึกษาการขายนะครับและเป็น Product Genius นะครับของบริษัทสยามนิสสันเซลนะครับประจำอยู่ที่สาขาลาดพร้าว 101 นะฮะ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมานำเสนอตัว New Nissan Almera ใหม่นะครับให้กับคุณลูกค้าได้ชมนะครับว่ามันมีอะไรที่ปรับเปลี่ยนไปบ้างนะครับทั้งภายนอกและก็ภายใน นะครับผมแต่สิ่งสำคัญอันดับแรกเลยที่เราจะนำเสนอให้กับคุณลูกค้าในเรื่องของการปรับเปลี่ยนก็คือในส่วนของอันนี้นะครับ กุญแจ ในส่วนของชุดกุญแจอันนี้จะเป็น ชุดที่ปรับใหม่ทั้งหมดนะครับผมซึ่งจะมีฟังก์ชันต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การสตาร์ท เครื่องยนต์พร้อมเปิดแอร์จากรีโมทนะครับ ล็อกรถปลดล็อกรวมถึงเปิดฝากระโปรงท้ายครับผมในส่วนอื่นๆเดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปครับผม วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอในส่วนของตัว New Nissan Almera นะครับปี 2023 นะครับที่มีการปรับแต่งเรื่องของรูปร่างหน้าตาและก็ฟังก์ชันความปลอดภัยเพิ่มเติมเข้ามาให้มันมากขึ้นนะครับ สิ่งแรกที่เห็นกันไปเมื่อสักครู่นี้ที่มีการเปลี่ยนแปลงก็จะเป็นในส่วนของ โลโก้เรดาร์เซนเซอร์ที่บริเวณกระจังหน้านะฮะ จะเปลี่ยนสีใหม่นะครับเป็นพื้นสีดำตัวหนังสือสีขาวนะครับผมรวมถึงกระจังหน้า V-Motion ขนาดใหญ่ตามสไตล์รถที่ดู Luxury นะครับดูหรูหรานะครับ ทำให้ดูมีเอกลักษณ์ และก็โดดเด่นมากเวลาเราวิ่งทางไกลๆนะครับซึ่งคนที่มองจากไกลๆเนี่ยจะเห็นได้ชัดเจนว่าเป็นนิสสันนั่นเองนะฮะนอกเหนือจากนั้น อีกสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือในเรื่องของโทนสีนะครับโทนสีตัวนี้ที่เราเพิ่มเติมมาให้กับคุณลูกค้านะฮะจะเป็นโทนสีที่เรียกว่า Grey Sky Pearl นะครับตัวนี้จะเป็นสีเอฟเฟกต์นิดๆหน่อยๆนะครับ ดูแปลกตาสวยหรูแล้วก็ ดูมี ความ luxury อยู่ในตัวนะครับในส่วนของตัวนี้จะเป็นตัว VL นะครับเป็นตัวท็อปสุดนะครับเป็นท็อปเกรด นะแล้วก็ที่สำคัญในส่วนของขุมพลังยังเป็นขุมพลัง3สูบนะครับ100แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่152เหมือนเดิมนะครับผม ที่สำคัญขับสนุกประหยัดน้ำมันและ นอกจาก ฟังก์ชันภายนอกต่างๆสีต่างๆรวมถึง อุปกรณ์ภายในนะครับตัวนี้เรามีฟังก์ชันเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้า มากขึ้นนะครับให้คุ้มค่าคุ้มราคาที่กับคุณลูกค้าจะเสียไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงครับว่าในส่วนของฟังก์ชันต่างๆที่เพิ่มเติมมาจากตัวเดิมนะมีอะไรบ้างครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูในส่วนของการตกแต่งภายในตัวรถกันบ้างนะครับ ว่ามันมีอะไร แปลกไปเปลี่ยนไปเพิ่มเติมเข้ามาบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่กันที่แผงประตูกันก่อนนะฮะ จะเป็นวัสดุบุนุ่มนะครับ พร้อมแถบลักษณะ เหมือนคล้ายๆ Ambient Light นั่นแหละฮะ แต่แค่มีคำว่า Almera อยู่นะครับ จะเป็นโทนสีน้ำเงินตัดสีดำซึ่งสีน้ำเงินจะเป็นสีน้ำเงินอ่อนๆนะครับ นอกเหนือจากนั้นในส่วนของตัวแดชบอร์ดด้านหน้านะครับ จะเป็นโทนสีน้ำเงินเช่นเดียวกันนะฮะ เพิ่มความหรูหราสวยงามด้วย กระจกไร้ขอบนะครับ frameless นั่นเองทำให้รถดูมีมูลค่ามีราคาหรูหรามากยิ่งขึ้น นอกเหนือจากนั้นนะครับ ในส่วนของฟังก์ชันความปลอดภัยที่เราเติมเข้ามาให้กับคุณลูกค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นไอ้กล่องดำๆที่ผมชี้อยู่ตรงนี้ ข้างในนี้จะมีตัวกล้องอีกหนึ่งตัวนะครับ วัตถุประสงค์ในการใช้งานก็คือเอาไว้เรื่องของ Lane Departure Warning นะฮะ เตือนออกนอกเลนนั่นเอง ซึ่งในขณะที่ตัวรถทำงานและระบบทำงาน จะมีการสั่นที่พวงมาลัยเพื่อเตือนกับคุณลูกค้า นะฮะ อีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดสำคัญที่ทุกคน request แล้วก็เรียกร้องกันมาก็คือ ในส่วนนี้ครับพวงมาลัย จะเห็นได้ว่าเราจะมีเพิ่ม Cruise Control ให้กับคุณลูกค้าแล้วนะครับ จากที่ทุกท่าน request มาเยอะมาก อันนี้เราเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้าละ แต่ จุดขายของตัวรถ Nissan Almera ที่เป็นรถกลุ่ม B segment นะครับ เป็น Eco Car ที่ เจ้าอื่นๆไม่ทำกันหรือว่าไม่มีกันนะครับ โดยมากจะอยู่ในกลุ่มรถที่เป็นรถยุโรปมากกว่าก็คืออันนี้ครับผม ปุ่ม SOS นะครับ ซึ่งวัตถุประสงค์ที่เราติดให้กับคุณลูกค้าในนี้ก็คือเพื่อที่ในกรณีเกิดเหตุหรือเกิดอุบัติเหตุใด ๆ ก็แล้วแต่ ถ้าแอร์แบ็กระเบิด จะมีการส่งสัญญาณไปทาง center เพื่อที่จะส่งรถพยาบาลหรือกู้ชีพใด ๆ มาช่วยเหลือทันที หรืออีกปัจจัยหนึ่งคือในกรณีที่ มีสภาวะทางด้านสุขภาพที่ไม่โอเค ตัวนี้เราก็สามารถกดเพื่อขอความช่วยเหลือได้เช่นเดียวกันครับ ในส่วนของพื้นที่ด้านหลังนะครับ ก็ตกแต่งสวยงามเหมือนกันทั้งหมดนะฮะ ก็เบาะหนังที่เป็น MOLLE Cordura นะฮะ เป็นเบาะสะท้อนความร้อนนะครับผม แล้วก็ทรงที่เป็น Zero Gravity นะครับ ช่วย support เรื่องของกระดูกสันหลังเวลาเราขับรถทางไกลๆนะฮะ นอกเหนือจากนั้นเราจึงเพิ่มความโดดเด่นในเรื่องของตัว shark fin นะครับ เป็นครีบฉลามนะครับ มาให้กับคุณลูกค้าด้วยนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถหรือหลังคารถนั่นเองนะฮะ เพิ่มความโฉบเฉี่ยวให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ พร้อมห้องเก็บสัมภาระที่จุได้เยอะตามสไตล์ของ Nissan Almera ครับ โอเค อันนี้คือในส่วนของตัว Nissan Almera ที่ ผมมานำเสนอให้กับ คุณลูกค้าได้ดู ในส่วนของตัวนี้มันจะเป็นตัวที่มีชุดแต่งมาจากโรงงานแล้ว เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูในส่วนของตัวปกตินะครับ ที่เป็น standard จากโรงงานเช่นกันที่ไม่ได้เติมชุดแต่งใดๆเข้ามา เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว standard โรงงานที่ไม่มีชุดแต่ง รอบคันของโรงงานมาให้นะฮะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ในส่วนของตัว VL นะครับ จะสังเกตได้ว่ายังคงมีไฟตัดหมอกพร้อมไฟ ที่เป็น LED พร้อม Daytime Running Light มาให้นะฮะ ที่สำคัญในส่วนของกระจังหน้า V Motion เนี่ย เรายังเสริมความหรูหราความ Luxury ด้วยการใส่ในส่วนของ โครเมียมให้ดูสวยงามโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้คือตัวปกตินะฮะที่ยังไม่ได้เพิ่มเติมชุดแต่งใด ๆ เข้ามานะครับ อุปกรณ์ฟังก์ชันต่างๆ เหมือนกันทั้งหมดนะฮะ อันนี้คือ VL ปกติ แต่ที่สำคัญนะครับผมในส่วนของตัว Nissan Almera ใหม่เนี่ย ที่เราอยากแนะนำให้กับคุณลูกค้าได้ พิจารณาเพื่อที่จะเลือกใช้งานนะครับ เพราะหนึ่งตอนนี้เราเน้นในเรื่องของ Nissan Connect Services นะคะก็คือเป็นเทคโนโลยีเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ที่เราเพิ่มเติมมาให้กับคุณลูกค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานจากโทรศัพท์มือถือของท่านเองนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสตาร์ทเครื่องยนต์ ดับเครื่องยนต์ กดแตรเปิดไฟ นะครับ รวมถึงสามารถ ที่จะ ควบคุมในเรื่องของขอบเขตของตัวรถให้อยู่ในพื้นที่นั้นๆได้ นะครับ ไม่ให้ออกนอกเขต ก็จะมีประโยชน์สำหรับกลุ่มลูกค้าที่ทำรถเช่า อันนี้ตัวอย่างนะฮะ รวมถึงในส่วนของ การกำหนด ความเร็วที่เราจะ ระบุในตัวรถ ถ้าในกรณีที่เราใช้ความเร็วเกินที่เรากำหนด จะมีสัญญาณเตือนไปทางโทรศัพท์ที่เราลงทะเบียนไว้ นะครับ อันนี้จะเป็นคร่าวๆนะฮะในส่วนของตัว Nissan Almera นะครับ นอกเหนือจากนั้นในส่วนของตัวราคาเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเราจะมีราคาดีๆ แบบไหนแคมเปญดีๆ ยังไง มอบให้กับคุณลูกค้านะครับผม โอเค สำหรับข้อมูลต่างๆที่ผมได้นำเสนอในคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะพอเป็นประโยชน์ในเบื้องต้นให้กับคุณลูกค้าได้ไม่มากก็น้อยนะครับ เพื่อเป็นการตัดสินใจในเรื่องของการเลือกใช้รถที่เป็นกลุ่ม B segment ที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการทราบรายละเอียดเพิ่มเติม หรือต้องการที่จะ ทดลองขับในส่วนของตัว New Nissan Almera ใหม่นะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ 082 นะครับ 7052777 นะครับ คุณออยนะครับ เป็นที่ปรึกษาการขายและเป็น Product Genius ประจำอยู่ที่สาขาลาดพร้าว 101 ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ